สวัสดีครับน้องๆ การ์ตูนนิทานหรรษาตอนปูกับหมาจิ้งจอก
ณท้องทะเลอันกว้างใหญ่ มีเกาะเล็กๆแห่งหนึ่งซึ่งมีความอุดมสมบูรณ์และเต็มไปด้วยบรรดาสัตว์บกและสัตว์น้ำน้อยใหญ่มากมายและลึกลงไปในใต้ทะเลอันกว้างใหญ่มีปูน้อยสองตัวกำลังคุยกันอยู่
เอ้ยว่าไง
ใช่
สบายดีป่ะ
สบายดี
เหรอฉันไม่ค่อยสบายเลย
เหรอเป็นอะไร
อยากเกิดเป็นปลา เฮ้ย ดูนั่นเด้ เฮ้ยตัวอะไรอ่ะตลกชะมัดเลยนะ
ใช่ใช่ตลก
เฮ้ยโอ้อินเทรนด์สุดๆเลยโอ้โห
บ้านใหม่ของท่านได้แต่ใดมางามแต่
ฮ่ามนุษย์มักง่ายให้มาละสิฮะอิจฉาละสิบ้านฉันสวยใช่มะใช่มะ
เอ้ยเนี่ยพวกมนุษย์มักง่ายเหรอมันคืออะไรนะนายรู้มาฮะปูแดง
ไม่รู้สิปูฟ้ามนุษย์มักง่ายก็คือคนที่ใจดีมีเมตตากินอะไรแล้วมีอะไรเศษๆเหลือๆก็จะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่สัตว์น้อยใหญ่เหมือนอย่างที่เจ้าปูเสฉวนมาได้มาไงแต่พวกมนุษย์ด้วยกันเรียกมนุษย์ผู้นี้ว่าคนมักง่ายยังไงเล่า
เฮ้ยเข้าใจแล้วเพื่อน เฮ้ยตามชายหาดอ่ะคนมักง่ายพวกเนี้ยชอบกินทิ้งกินขว้างขว้างมาก็เสร็จเราเด้อาหารแปลกๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
ทั้งแอปเปิ้ลลูกชิ้นปิ้งแตงโมน็อตรถไถโอ้ยเพียบจะไม่หมดหรอกปูฟ้า
อุ้ยไม่แค่ฟังชื่อก็น่ากินแล้วไปกันเลยดีกว่าเราน่ะเบื่อซีฟู้ดเต็มทีแล้วปะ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 ไปกันเลย นะไปกันเลยเพื่อนวิ่งตามฉันมาเร็วๆล่ะนะปูแดง
โอ้ยโธ่รอด้วยสิของแปลกๆนะไปกินของแปลกๆกันเลยเย้
ปูทั้งสองอยากลองอาหารที่แปลกใหม่จึงออกเดินทางไปยังชายหาดระหว่างทางก็ได้เจอกับปลาน้อยตัวหนึ่ง
คุณปูทะเลจะไปไหนกันนะท่าทางรีบร้อนจัง
อ๋อพวกเราจะขึ้นไปบนชายหาดนะหาอะไรอร่อยๆกินสักหน่อยนะ
ไปด้วยกันมา
เฮ้ย ไม่ละไปกันเถอะฉันต้องตามหาพ่อนะโชคดีนะ
จ้าบ๊ายบายนะจ๊ะ
จ้าบ๊ายบาย
เราจะเอาน็อตรถไถมาฝากเนอะ
เหรอน็อตรถไถเหรอนี่ท่าทางจะอร่อยนะแต่ต้องไปก่อนนะนะ
หลังจากที่แวะทักทายกับปลาน้อยแล้วก็เริ่มออกเดินทางต่อจนมาเจอ
จะไปไหนกันจ้าพ่อหนุ่ม
เงย
คุณยายเต่านั่นเอง
อ๋อพวกเราจะขึ้นไปบนชายหาดหาอะไรอร่อยๆกินสักหน่อยนะเจ๊
ไปด้วยกันมาละเจ๊
นี่นี่พวกเธออย่าขึ้นไปเลยนะวันนั้นมันอันตรายทั้งหมาจิ้งจอกทั้งพวกมนุษย์พวกนี้ชอบกินพวกเราและยังชอบขโมยไข่ของฉันกินด้วยล่ะ
ไม่ขึ้นไปไม่ได้เลยเจ๊เราตั้งใจเอาไว้อะนะไม่งั้นน่ะเราคงไม่ได้กินของแปลกๆที่เราตั้งใจเอาไว้อะ
ใช่ใช่
อืม
พวกเราน่ะไฟแรงถึงไหนถึงกันนะเจ
อืม อือหือ
อืมนี่พวกเธอในทะเลก็มีอาหารที่พวกเธอกินเยอะแยะอยู่แล้วนี่จ๊ะหาง่ายด้วยไม่เห็นจะต้องเสี่ยงขึ้นไปบนนั้นเลยอะนะ
นะเรื่องของวัยรุ่นน่ะคนแก่ไม่เกี่ยวแหละโชคดีนะเจ๊บ๊ายบายไปละ
อืม ใช่ ใช่อื
ก็
งงแงงงแง
ม
ตามใจ
และแล้วปูน้อยทั้งสองก็ได้มาถึงชายหาดตามที่ตั้งใจไว้
เฮ้ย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  ว้า ฮ่าฮ่าถึงแล้วถึงสักทีเนาะว้ายกว่าจะมาถึงถึงแล้วชายหาดบุฟเฟ่ภัตตาคาร
ไม่เห็นมีคนเลยอ่ะเงียบจัง
โธ่ นี่ก็เราไม่ได้มานานแล้วนะเนี่ยแต่เราคิดว่าพวกเราเดินลัดชายหาดตรงนี้ไปก็คงจะมีพวกมนุษย์มักง่ายมาเที่ยวกันนะนะและพวกเราก็จะได้กินของแปลกกันแล้วล่ะ
ปุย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 
ได้มาแล้วเร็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 วของแปลกๆอยู่สู่ชายหาดอะไปกันเลยเพื่อนไปเลย
เราจะได้เล่นน็อตรถไถให้พุงกลางไปเลยฮะ
ไปแล้ว โอ้ยโอ้โหแสงแดดแผดเผาอุ้ย หิวอ่ะหิวน้ำจังเลยนะนายหิวม้าปูแดงฮะ
โอ้ยฉันก็หิวอ่ะ
อืม อ๋อ
หิวไม่ไหวแล้วอ่ะโอ
โอ้ย โอ้ยทั้ง้ร้อนทั้งหิวร้อนจังเลยโอ้ยเรามองไม่เห็นแล้วนะเนี่ยอุ้ยดูสิ
ย ใช่ ใช่ เราก็เหมือนกันพวกเราไม่น่าขึ้นมาเลยนะโธ่
โอ้ย นั่นน่ะแดดเนอะ ว้าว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 โอ้ยแดดร้อนสบายดีจังเลยวันเนี้ย โอ้โหปูแดดเดียววันนี้โชคดีจริงๆเลยเราได้กินของแปลกๆเฮ้ยนานๆจะได้กินซีฟู้ดกับเขาสักทีโชคดีอะไรขนาดนี้
หาหมาจิ้งจอก
โอ้ยหมาจิ้งจอก <laughs> ดีใจจังเลยได้กินของดีแล้ว
น้องๆครับนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการละทิ้งความถนัดของตนเองไปทำในสิ่งที่ไม่สันทัดย่อมพบกับความเดือดร้อนครับเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่นะครับ